เฮ้ย มึงมาเหมือนกันเหรอ มันคนละห้องนี่หว่าไม่เกี่ยวกัน
ของกูห้องสีฟ้า
ของกูสีม่วงไง
แน่ ย่องต้องย่องเบาครับเดี๋ยวมีคนตื่นอ้าวสมศรีรู้สึกตัวตื่นครับ
เฮ้ยใครวะ
อ๋อ
อะไรอีซี่อะไร
เฮ้ยกูเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มพี่หลอกกูหรือเปล่าวะเนี่ย
พี่ห้าอะไรมาวันนี้วันนี้ไม่มีพี่นอนที่อีพาย
กูกลัวพี่
มึงไม่ต้องกลัวหรอกมึงนะกูกับพี่อีก นอน
ไปปกติไม่ได้แล้ว
ไอ้สิงห์นั่ง กูนั่งเหรอกูเหรอ
นี่ต้องค่อยๆสไลด์ไปครับเบาๆ เบาๆไหมนี่เงียบที่สุดแล้วครับโอ้โหนี่ไปครับไป
ถอยดิ
อะไรเป็นอะไร
ใส่เกียร์ถอยก่อนครับ
พี่หลอกกูแน่ๆ
เฮ้ยเบา
กูเห็นนะพี่อะไม่สไลด์ไปไหนเลยอะ
มึงนะคิดมากแล้วอีซี่นอนเถอะนอน
กูไม่นอนแล้วกูง่วงแล้ว
นอน ไม่นอนได้แล้ว
กูไม่นอน
นอนได้แล้ว
กูง่วงแล้ว
จะนอนไม่นอนไม่นอนจะไม่ชิบหาย
กูไม่นอน มึงเตะกูทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยสู้ตีนด้วยนอนได้แล้ว
กูบอกกูไม่นอนแล้วกูง่วง
นอนเดี๋ยวนี้
กูง่วงแล้ว
มึงไม่นอนเลยไอ้ชิบหาย
การคอสิครับ
แม่แดกแพงเดี๋ยวไม่อยู่ต้องแดกสองแพง เอาละเอาละ ชายใดที่มีประสงค์จะย่องขึ้นหาลูกสาวของกูล่วงสดตอนนี้อีซี่ลาบเป็นตายไปแล้วทางสะดวกใครอยากไปไปเลยกูไม่เห็น
เอาแล้วครับทางโล่งโปร่งสว่าง พ่อเขาเป็นใจ
มันน่ากันสิมันน่ากันสิ
จะอยู่ไปยายครับนี่ไปดิสไลด์
มันน่ากัน
เร็ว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  เร็ว ไปเร็วไป กูเข็นไม่ไป
เอา
มึงเข็นกูไม่ไปหรอ
เออ
เฮ้ยได้ไม่ได้ต้องคนนั้นนะ
ไม่ได้ดิ
ไปเดี๋ยวกูช่วยเข็น
ร่วมมือร่วมใจอะไรก็ดีครับนี่
นั่งเลยมึงนั่งเลย เออ
ไปเลยครับโอ้ ยิ่งกว่านักบินอวกาศครับนี่ฉากนี้โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สนุกไหมวะอันเนี้ย
สนุกดิ
พ่อลองมั้งได้ไหม
อ่ะ
กูอยากลองมั้ง
เอาได้
แล้วกูต้องนั่งล่ะไม่เอากูนอนดีกว่ากูขอนอนนะ ในนี้ล่ะ มันเหมือนไปไหมในนี้ เอาดิ
ไปนอนไหน
ทำไมอะ
ฮะ
นอนไหน
โอเคเดี๋ยวกูรอข้างในนี้แหละเอาละ
ขอบคุณนะพ่อ
ไม่เป็นไรเพื่อมึงกูสู้คาดใจ
รู้เห็นเป็นใจด้วยครับ
รู้ไหมนะว่าฉันไปย่องหาลูกสาวแกเนี่ย
ไม่รู้ใครจะรู้แล้วชิบหายรีบไปเถอะ ไอ้หนู ทุ่งยางเดียวมาอย่างลุก
ผมแค่จะไปบอกความรัก
ฮะ
ไปขอความรักเฉยๆ
ไม่บอกเราถ้าเกิดมึงย้อนขนาดเนี้ยมึงไม่บอกลูกกูแน่ ลูกกูโดนพวกมึงส่งตัวกันขนาดเนี้ยละ
ผมแค่จะไปบอกความรักครับพ่อไปขอความรัก
ฮะ มึงจริงนะไปข้อความรักมึงจะไปข้อสิ่งลูกสาวกูนะ
พ่อเชิญครับ
ถ้าเกิดมันไม่มีก็เอาถุงกอบแก็บคุ้มไปก่อนนะลูกนะ เห็นแกพอแล้วกูไม่อยากเลี้ยงหลานเยอะเอามึงกูขอมั้งขอมั้ง
รู้ใช่ไหมเนี่ยย่องไปหาลูกสาวเนี่ย
กูไม่รู้กูจะรู้ได้ยังไงแล้ว
เชิญครับ
ทุ่งยางเตรียมด้วย
นรชาติติงวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์
เดี๋ยว ไอ้ชิบหายเดี๋ยวหยุดเด็ไอ้ห้าเพียงคุ้นๆวะ นี่มึงดูถูกกูมากเกินไปแล้วเนี่ยมึงสองคนดูถูกกูมากเกินไปแล้วนะไม่ให้เกียรติกูเลยเหรอไม่เกียรติกูเลย
ไม่เจ็บเรื่องอะไรอ่ะ
พญานาคคูไปไหน ฮะ พญานาคที่อยู่ของข้าไปไหน ชิบหายกูยังไม่ตายไอ้พวกนี้ก็ตีแม่เขาก็ดีเป็นปี้เป็นกุ้ย ไปไอ้นุ่มเดี๋ยวกูพาไปไปไป นั่งเอางี้ไป
ไหนผมนั่งไหนอะ
มึงเข็นดิ
พอนะพ่อ
มึงดึงส่วนไอ้นี้ส่วนไอ้นี้ดัน
เอายัง หนึ่งสองสาม
ไป โอ้ยมึงทำอะไรกูเนี่ย
ก็เก่งไง
มึงเข็นให้มันติดพื้นไปดิเอางี้มึงไม่ต้องเข็นแล้วมึงส่งคนไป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 
เดี๋ยวผมไปเก็บมันพ่อ
เออไปเอาไปเก็บไปเฮ้ยเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวกูเก็บให้ไป
วันนี้กันเลยเดี๋ยว
รีบไป
เนี่ยคุณนัดกับมึงก่อนไปรอเลย
พ่อ พ่อเดี๋ยวก่อนผมจะไปอ่ะผมไปอาบน้ำก่อนได้ไหม
แต่จะอาบทำไมมันเสียเวลานะ ไม่
เดี๋ยวผู้หญิงเขาไม่ชอบ
แล้วมึงไม่อาบตั้งแต่6 โมงเย็นแล้ว
ไปขอความรักเขาว่าเขาไม่ชอบเลย
ไม่เหมือนลูกกูอาบตั้งแต่5 โมงเย็นแล้วนะ
รู้ใช่ไหมเนี่ยย่องไปหาลูกสาวเนี่ย
กูจะรู้ได้ยังไงเนี่ยชิบหาย เอาเก๊กคูที่พอไหม
พ่อฉันไปก่อนนะ
เออไปไป
รีบไปพ่อไปรอคนเลยนะ
ไป
เดี๋ยวพ่อรับน้ำไปหน่อยนะ
ไปเนี่ยแม่
ทางสะดวกทางสะดวกเอาเลยเดี๋ยวผมให้สัญญาณมึงวิ่งเลยนะ เอาทางสะดวกมึงต้องคนวิ่งเลยเอาไปเลยโอ้ยไอ้เดียว
เฮ้ยมึงไม่รอกูเลยวะ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ได้ยังใจกูจริง